สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะทำเมนูข้าวหมูกรอบหมูแดงกันนะครับ ซึ่ง ส่วนประกอบหลักๆเนี่ยก็จะมีหมูกรอบกับหมูแดงนะครับ ซึ่งเจ้าตัวหมูกรอบเนี่ยเราเคยทำไปแล้วในรอบที่แล้วนะครับเริ่มขึ้นมาที่เราต้องทำใหม่ก็คือ เจ้าตัวหมูแดงนะครับ ซึ่งตัวหมูแดงเนี่ยก็แล้วแต่เลยว่าใครจะชอบมันล้วนหรือว่าเป็นเนื้อที่ติดมันนะครับ ส่วนประกอบและวิธีทำจะมียังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับ ขั้นตอนการทำหมูกรอบนะครับ ที่เราเคยอธิบายไปแล้วก็คือ เอาหมูสามชั้นนะครับ ไปต้มให้สุกแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันหรือส้อมนะครับ จิ้มบริเวณหนังด้านบนนะครับ ให้เป็นรูเล็กๆๆให้เยอะที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเอาขึ้นมาพักไว้แล้วก็ เราจะมาทาด้วย <coughs> น้ำส้มสายชูผสมเกลือนะครับ คือเทเกลือลงไปเล็กน้อย นะครับ โอเค ถือเป็นเสร็จขั้นตอนในการเตรียมทำหมูกรอบนะครับ ที่เหลือก็แค่ เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยครับ ส่วนตัวหมูแดงนะครับ เราก็แค่ซื้อหมูมา แล้วก็ซื้อผงหมักหมูแดง ซึ่งมีขายสำเร็จรูปตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าทั่วไปอยู่แล้วนะครับ เราก็จะหมักเจ้าตัวหมูแดงกับผงทำหมูแดง อันนี้ผมใส่กระเทียมพริกไทย แล้วก็รากผักชี น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ซอสปรุงรสนิดหน่อยนะครับ เข้าไปหมักเพื่อจะให้หมูมีรสชาติ ตอนเวลาเราเอาเข้าไปอบนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากขึ้น เราจะทำหมักทิ้งเอาไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง หรือว่าบางคนเนี่ยที่มีแพลนจะทำ มีแพลนจะทำอยู่แล้ว ก็อาจจะหมักใส่ตู้เย็นเอาไว้ได้นะครับ แล้วคุณพร้อมจะทำเมื่อไหร่คุณค่อยเอาออกมาละลายน้ำแข็ง แล้วก็เอาไปเข้าเตาอบได้เลยครับ เราจะมาเริ่มอบจากตัวหมูแดงก่อนนะครับ โดยตัวหมูแดงเนี่ยเราจะ เอาหมูแดงที่หมักไว้ เข้าไปใน หม้อทอดของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อย เราจะตั้งอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เป็นระยะเวลา สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวรอมาดูก่อนว่าตัวหมูเนี่ยสุกแล้วก็สีได้ที่หรือยัง ถ้าไม่สุกหรือว่ายังไม่ได้ที่ยังไง เดี๋ยวก็สามารถอบต่อได้ครับ ส่วนตัวน้ำหมูแดงนะครับ ที่เหลือจากการหมักเนี่ย อย่าทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวนี้แหละไปทำเป็นน้ำราดข้าวหมูแดงหมูกรอบกัน เดี๋ยวเราระหว่างที่รอนะครับ เรามาทำน้ำราดหมูกรอบหมูแดงกันดีกว่าครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วเราก็ใส่เจ้าตัวน้ำหมักหมูแดงที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปเลย หลังจากนั้นใส่ผงหมูแดงที่เหลือลงไปนะครับ ตามด้วยเต้าเจี้ยวครับ ซึ่งในน้ำหมักของหมูแดงนะครับ มันก็จะมีกระเทียมอยู่แล้วนะครับ เป็นกระเทียมกับรากผักชี เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความหอมอยู่แล้ว เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยครับ เกลือเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ปรุงรสตามความชอบนะครับ ให้ออกรสเค็มหวาน ใครชอบเค็มชอบหวานมากน้อยยังไงก็สามารถเติมได้เลยครับ ใส่น้ำตาลลงไป โอเคครับ ทิ้งเอาไว้ให้เดือดสักพัก สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกัน ครบ สิบห้า นาทีแรกของหมูแดงที่เราอบไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้หน้าตาเป็นยังไง อ๋อ คือตัวหมูแดงเนี่ยข้างนอกอะเริ่มมีความสุกแล้ว แต่ผมคิดว่าด้านในน่าจะยังไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราอบต่ออีก สิบ นาทีนะครับ ด้วยไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่าเดิมนะครับ โอเคครับ เมื่อน้ำราดเดือดสักพักหนึ่งนะครับ เราก็ละลายแป้งมันแป้งข้าวเหนียวนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความข้นให้กับน้ำราดของเราครับ เมื่อข้นได้ที่นะครับ ก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงได้เลยครับ ครับผม หมูแดงรอบที่สองของเราก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าว สีสันน่ารับประทานมาก เดี๋ยวเราเอาออกมาจากเครื่องนะครับ มาพักเอาไว้ได้เลย ชุบ เกือบแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาหมูกรอบครับ ลงมาอบ ต่อได้เลยนะครับ โดยที่เหมือนเดิมครับ เราจะให้หนังของหมูเนี่ยขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ เพื่อให้หนังเนี่ยโดนความร้อนแล้วกรอบ ด้านล่างเนี่ยยังคงนุ่มอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเราใช้ไฟอบทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา สิบห้า นาทีเหมือนเดิมครับ สำหรับรอบแรก แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ระหว่างที่เรารอหมูแดงกับหมูกรอบนะครับ เราก็ต้มไข่รอไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับบ้านใครที่มีตัวนี้กุนเชียงติดตู้เย็นอยู่ก็สามารถเอาเข้ามา อบในหม้อทอดไร้น้ำมันของเราได้นะครับ มันจะได้เป็น full option หมูกรอบหมูแดง สำหรับรอบแรกนะครับ สิบห้า นาทีแรกของการอบหมูกรอบนะครับ เดี๋ยวเราอบต่ออีก สิบห้า นาทีในไฟ สองร้อย องศาครับ มาดูหน้าตาของเจ้าหมูกรอบของเรานะครับ ที่เสร็จเรียบร้อยกันดีกว่า ว้าว โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปจัดจานกันดีกว่าครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับข้าวหมูกรอบหมูแดงของเรานะครับ เป็นไงหน้าตาน่ากินไหม เห็นไหมครับ บอกแล้วว่าไม่ยากเลย วันหยุดอยู่บ้านว่างๆก็สามารถทำกินเองได้นะครับ และอย่างเจ้าหมูกรอบหมูแดงเนี่ยที่เราทำเหลือไว้ เราสามารถเอาใส่ตู้เย็นเอาไว้เอาไปทำเมนูอื่นๆต่อได้อีก ยังไงวันนี้ผมขอตัวไปจัดการเจ้าข้าวหมูกรอบหมูแดงตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีเมนูอะไรอีกเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ